หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุหลาบไม่มี เออ ทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน เมื่อนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำขอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งที่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน
จะทำยังไงให้องค์หญิงฟื้นดีล่ะขมุนเมียจ๋า พี่จ๋าองค์หญิงฟื้นแล้ว
เป็นยังไงบ้างองค์หญิงดีขึ้นหรือยัง
โอ้ แต่ดูเหมือนองค์หญิงจะอ่อนแรงมากเลยอะขมูลเมียจ๋ามีวิธีทำให้องค์หญิงดีขึ้นกว่านี้ไหมอะอยากจับจับตรงเนี้ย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  เอา โบตาไม่ได้สอนวิธีการจับชีพจรตัวโลกหรอ
ชะ โถ่ นึกว่าจะแน่สักแค่ไหน
พ่อสอนข้าแค่ให้จับชีพจรดูว่าท้องไม่ท้องแค่นั้นแหละเผื่อวันไหนข้าท้องขึ้นมาข้าจะได้รู้ยังไงล่ะ
ยืนจับตรงไหนถึงจะรู้ว่าท้อง
ก็จับอย่างนี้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  อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ด้วยแล้วก็อย่างนี้
อะไรอะไรองค์หญิงเป็นอะไร
องค์หญิง ท้อง
ท้อง
ท้อง นางองค์หญิงมันท้องกับเสด็จพี่เฮ้ยข้าไม่ยอมข้าไม่มีวันให้มันได้สมหวังทำไมฟ้าต้องแกล้งข้าเช่นนี้ทำไม จริงสิ ข้าลืมไปเลย ว่าข้าก็มีของดีอยู่นี่หว่า น้ำจากบ่อวิเศษที่ข้าได้มาตอนนี้ข้าตกลงไป หากนางองค์หญิงได้กินน้ำนี้แล้วก็
พ่อข้าบอกว่าท้องสาวมันมีหลายอาการบางคนก็ไม่เป็นอะไรเลยบางคนก็คลื่นไส้เวียนหัวเหมือนอย่างองค์หญิงนี่แหละ
เราดีขึ้นมากแล้วขอบใจเจ้ามากนะ
โอ้ย ไม่ต้องขอบอกขอบใจข้าหรอก แค่นี้ยังทดแทนน้ำใจที่องค์หญิงเนี่ยช่วยชีวิตผัวข้าไว้ไม่ได้เลย
ใจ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  ว่าแต่ นางกุลาไปเอาน้ำถึงไหนทำไมถึงช้าจัง
มาแล้วมาแล้ว
กุลา
มาพอดีเลยมาสกายไปเอาน้ำให้
ไม่ต้องมายุ่ง
ไปเอาน้ำแค่นี้ยังชักช้าอีกนางกุลา
ข้าไปเอาให้ก็ดีเท่าไหร่แล้วบ่นอยู่นั่นแหละนางขมุน ไป อ่ะองค์หญิงกินน้ำให้หมดซะน้ำเย็นๆจะได้ชื่นใจ
ขอบใจมากนะจ๊ะกุลา ทางนี้เพคะ
อยู่ไหนกัน
ทางนี้เพคะเสด็จพี่หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วทางนี้เพคะ ทางนี้เพคะเสด็จพี่
ลูกอยู่ทางนี้
อยู่ตรงนั้นเหรอ
หนีแล้วหนีแล้ว หนีวิ่ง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  จับไม่โดนจับไม่โดน
อยู่ไหนกันพี่มองไม่เห็น
ทางนี้เพคะ
ลูกอยู่ทางนี้
ตรงนั้นเหรอ
หม่อมฉันอยู่ทางนี้เพคะเสด็จพี่
ทางไหนนะ
ลูกอยู่ทางนี้
จึ๊บ จับได้แล้วอยู่นี่ไง ลูกพ่อ ลูกพ่อ
ลูกแม่
สโนน้อย ไม่สโนน้อย
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง
ไม่ ฝันไปเหรอเนี่ย พี่คงคิดถึงเจ้ามากเกินไปถึงได้ฝันร้ายเช่นนี้ หวังว่าจะไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเจ้านะสโหนน้อย
นี่จากกุลา เกิดอะไรขึ้นกับเรา
องค์หญิง
องค์หญิง เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้ กุลา
องค์หญิง
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับเราด้วย
นางกุลาแกทำอะไรองค์หญิง
ข้าไม่ได้ทำอะไรข้าก็แค่เอาน้ำให้องค์หญิงตามที่พวกแกสั่งยังไงล่ะ
แกไปเอาน้ำมาจากไหน
ตอนแรกข้าก็จะเอาน้ำจากแม่น้ำนี้แหละแต่ระหว่างทางเห็นบ่อน้ำข้าก็เลยตักน้ำจากบ่อมาให้องค์หญิงไงล่ะ
นางกุลาแกไปเอาน้ำจากบ่อน้ำต้องคำสาปแน่ๆเลย
บ่อน้ำต้องคำสาป อะไรเหรอจ้าคามูชาไกช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหม เรากินน้ำจากบ่อน้ำต้องคำสาป จนต้องกลายมาเป็นแบบนี้ ทำไม เรื่องร้ายๆถึงต้องเกิดขึ้นกับเราด้วย แค่เราพลัดพรากจากเสด็จพี่ มันก็เสียใจมากพอแล้ว ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับเราอีก
นี่ นางกุลาแกสาบานมาว่าแกไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ทำไมข้าจะต้องสาบานตามที่แกสั่งด้วยล่ะ
ก็เพราะแกนั่นแหละทำให้องค์หญิงเป็นแบบนี้
แกนะรีบพาพวกข้าไปเอาน้ำจากบ่อนั่นเร็วเข้า
ไปเลยไปเลย
มานี่เลย
มานี่เลย
โอ้ยไปอยู่นี่ไป ไปนำไปเลย นางกุลาตกลงเอ็งเจอบ่อน้ำตรงไหนกันแน่
ข้าก็ว่าบ่อน้ำอยู่แถวๆนี้แหละแต่ตอนนี้ข้าไม่เห็นแล้ว
ถ้าหาบ่อน้ำไม่เจอ องค์หญิงจะต้องอัปลักษณ์ไปตลอดกาลเลยนะคุณเมียจ๋า
ไม่ เราต้องหาบ่อน้ำบ้านนั้นให้เจอก่อนที่จันทรุปราคาจะมาถึงไม่เช่นนั้นองค์หญิงจะต้องอัปลักษณ์ไปตลอดกาล
รีบหา รีบหา
เจ้าพระคุณขอให้จันทรุปราคามาถึงเร็วๆหากนางองค์หญิงมันอัปลักษณ์เสด็จพี่ต้องทิ้งมันแน่ๆ
ช่วยกันหาสิวะ
พบบ่อน้ำไหมขมุนซาไก
อย่ามัวแต่ร้องไห้อยู่เลยรีบเดินทางต่อเพื่อตามหาฟาบาทก่อนเถอะ
ไม่ เราไม่อยากตามหาเสด็จพี่อีกแล้ว
ทำไมล่ะองค์หญิง
เราอัปลักษณ์เช่นนี้เราไม่กล้าไปหาเสด็จพี่แล้ว
ไอ้ชด ตั้งแต่กลับจากวังหลวง นายท่านก็ทำแต่หน้าเคร่งขรึม
เพราะนางกุลาคนเดียวแท้ๆ
เฮ้ย ไอ้ชดเอ้ย
ไอ้สมไอ้ชด ข้าว่า ไปบอกทุกคนให้หาที่พักก่อน นี่ก็มืดมากแล้ว น่าจะข้างหน้านู่นแหละ
ขอรับ
อ่ะ
เดี๋ยวเตรียมหาที่พักนะ
องหญิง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 
องหญิง
องหญิง
พี่จ๋าองหญิง
ไปนั่งพักก่อนนางกุลารอองหญิงก่อน องหญิง
โอ้
องหญิงองหญิงนั่งองหญิงนั่งก่อน
เป็นไรกล่ะองค์หญิง
เราไม่รู้ จู่ๆหน้าก็มืด
ก็เป็นอาการแพ้ท้องเฉกเช่นหญิงทั่วไปนั่นแหละ
แต่ไกลวะองค์หญิงพักที่นี่ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวต่อไปไม่ไหวหรอก
เห็นทีข้าต้องหาทางกำจัดไอ้ซาไกกับนางขมุนซะแล้วแสเรื่องนางองค์หญิงดีนัก หากพวกมันยังอยู่ข้าคงทำอะไรนางองค์หญิงไม่ได้แน่ กองคาราวาน มาจากไหนนะ ไอ้สมชด หรือว่า นายท่าอีรัน นางกุลารอดแล้วเว้ย
เอ้านางกุลาไปไหนน่ะ
โอ๊ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปหยุดก่อน
เฮ้ยนางกุลา เฮ้ย เลยหยุดเลย
กุลา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า
ค่ะ เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างที่ข้าเล่าให้ท่านนายท่าฟังนั่นแหละ
หมายความว่าเจ้าเลิกหวังที่จะเป็นพระมเหสีแล้วใช่ไหม
ข้าไม่หวังอีกแล้ว ตอนนี้ข้าเป็นเพียงนางกำนัลขององค์หญิง แต่เวลานี้ องค์หญิงกลายเป็นหญิงอัปลักษณ์ก็เลยเข้าวังหลวงไม่ได้ ข้ากับองค์หญิงก็เลยต้องละเหเร่ร่อนอยู่กลางป่า ตามที่ท่านเห็นนั่นแหละ
ถ้าหากว่าเจ้าไม่มีที่ไป เรือนของข้าก็ยินดีต้อนรับนะกุลา
จริงเหรอท่านนายท่า
แต่ว่าข้ามีข้อแม้นะกุลา
ข้อแม้อะไรเหรอ
หากเจ้าตกลงไปอยู่ที่เรือนของข้า เจ้าจะต้องอยู่ในฐานะคู่หมายของข้า เฮ้ย จะทำยังไงดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นนายแม่ของข้าคงไม่ให้เจ้าอยู่ด้วยแน่เลย
คิดจะมัดมือชกข้าเหรอรู้จักนางกุลาน้อยไปซะแล้ว ค่ะ ยินดีที่จะอยู่ที่เรือนของท่านนายท่า ไม่ว่าจะอยู่ในข้อแม้อะไรก็ตาม
อ้าวชักช้าอยู่นั่นแหละมัวแต่เดินอืดอาดยืดยาดกันอะ ขี้เกียจตัวเป็นขนมะม่วงนะไม่ใช่หิน ถือมันเบาๆ เฮ้ยสะเดาช่อนั้นสวยมากเลยเปียกสอยลงไม้ข้าหน่อย เบาๆล่ะช้ำหมด เบาๆ อีกช่อหนึ่งนะ เบาๆเบาๆ
ตัวอะไรนะ
เอา แล้วนี่พวกเองจะไปไหนกันเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ไอ้ต่อบ้าบังอาจมาต่อยข้า ท่านพี่ข้าปวดเหลือเกิน
ให้ใครไปตามหมอมาหรือยังยายแช่ม
ไปตามแล้วเจ้าค่ะท่านเศรษฐี
อืดอาดยืดยาดอยู่นั่นแหละจะต้องรอให้ข้าตายก่อนไหม
ไอ้อองท่านหมอล่ะ
ท่านหมอไปต่างเมืองอีกนานกว่าจะกลับขอรับ
แต่ทั่วนครคงคามันมีหมอแค่คนเดียวหรือไงวะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าลูกกลับมาแล้วจ้ะท่านแม่
พี่รันลูกรักของแม่
ท่านแม่ อะไรนะจ๊ะท่านแม่
อย่าตกใจอย่าตกใจ
โอ้ พี่รัน